สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมครับ วันนี้มานำเสนอรถสวยๆกันอีกแล้วครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Altis ตัว 1.6G ปี 2019 นะครับ ตัวท็อปคันนี้เลยนะครับ ได้มาเป็นสีขาวสวยมากๆคันนี้นะครับ เก็บงานดูแลคาสปาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าพร้อมใช้ได้เลยนะ พวกภาษีพรบฟิล์มต่างๆทำให้แล้วเรียบร้อยของเหลวต่างๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะลูกค้า ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ราคา 500,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 เท่านั้น สำหรับเจ้าคันนี้นะครับรถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพมาเช่นเคยนะครับสีขาวสวยมากเลยคันนี้นะเป็นโฉม minor change แล้ว นะครับได้ไฟสวยๆโปรเจคเตอร์นะครับมี daylight ให้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า เรียบร้อยแล้ว สวยมากๆนะด้านข้างก็สวยเลยลูกค้า นะสีเสมอสีเท่ากันนะครับ ลูกค้าทุกชิ้นเลยเพราะว่าของเราเนี่ยรถสวยสภาพดีนะเก็บงานน้อยชิ้นเท่านั้นนะครับ ลูกค้า นะแค่พวกรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสีรถต่างๆเดิมๆไปเลยนะครับ มาที่แม็กของเราแม็กสี two-tone นะครับ ยางสภาพดีเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะนี่แม็กสี two-tone สวยเลย นี่แม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ นี่ด้านข้างตัวรถสวยงามมากๆนะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ กระจกด้านข้างก็ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย นะอย่างที่บอกไปก็คือติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สวยมากสภาพดีนะลูกค้า คัดประวัติคัดสภาพมาเลยนะครับรับประกันนะรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ ด้านหลังสวยงาม park sensor 4 จุด ดวงไฟสวยกริบเลยนะครับลูกค้า Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับ นี่สวยกริบเลย นี่ ถ้าใครสนใจคันนี้นะอยากเป็นเจ้าของนะครับ รีบจองก่อนได้เลยนะ เพราะว่าคันนี้พร้อมแล้วนะ ก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ รถสวยมากนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ Toyota Altis ก็เป็นรถที่ใช้งานนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์อึดถึกเลยนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการของ Toyota นี่มีทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้น ง่ายเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ก็ด้านนอกสวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันด้วยนะครับ มาสำหรับด้านในนะครับ ก็สวยงามมากๆนะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากเบาะก่อนเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ สวยงามมากๆ ลูกค้าดู สภาพได้เลยนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ไม่มียุบเลย เบาะแน่นเบาะนิ่มนั่งสบายนะครับ นี่ คอนโซลด้านหน้าก็คือไม่มีเยอะไม่มีย้วยนะลูกค้านะ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดอะไรมากมายนะครับคันนี้ก็คือสภาพสวยมากๆนะลูกค้านี่พวงมาลัย power multi function นะครับ ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะเชื่อมมาพร้อมกับระบบ Push Start ด้วยนะครับนี่ นะมาพร้อมระบบ Push Start ด้วย เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่อง test กันสักนิดนึงครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ดูในส่วนหน้าจอนะครับ ก็สามารถ ฟังวิทยุ FM AM นะครับ เชื่อมต่อพวก USB AUX อะไรก็ได้เลยนะครับ ลูกค้า นะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุจากนี่ได้เลย นี่จากพวงมาลัยนะครับได้เลย เสียงดังฟังชัดนะครับ ลูกค้า นะ นี่ง่ายเลยนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าก็แอร์เย็นมากนะเพิ่งสตาร์ทเครื่องเมื่อสักครู่เองนะครับ แต่ว่าแอร์เย็นไวมากๆนะครับ ก็สามารถปรับระดับนะครับ ความแรงนะ ความเย็นแล้วก็ตำแหน่งได้ด้วย นะ มีตัว power outlet นะครับ ด้านล่างให้นะลูกค้า นะมาต่อไประบบเกียร์ของเขานะครับ เป็นระบบเกียร์แบบออโต้นะครับ แบบ Tiptronic แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีทั้งบวกและลบแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ขับแบบทดเกียร์ได้เลยนะครับ ขับมันๆไปเลยนะ ลูกค้า ระบบเกียร์ของเรานะครับ ก็นี่ เครื่องไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ ระบบเกียร์ถือว่าโอเคมากๆเข้าหมด นี่หมด บวกลบก็ได้นะลูกค้านี่ เครื่องไม่กระชากไม่กระตุกเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยตรวจสอบดูแลมาอย่างค่อนข้างดีมากๆนะครับ ทั้งศูนย์บริการทั้งเราตรวจสอบเองด้วยนะ เพราะฉะนั้น เกียร์เครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับนะแถมเรายังมีพวกรับประกันให้ด้วยนะ นี่ด้านบนต่างๆ ความสะอาดนะมีครบเลยนะครับ นี่มีกระจกมาให้นะครับ นี่ตอนนี้ก็มีกระจกให้เช่นเดียวกัน นะ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ เช็คมาให้แล้วเรียบร้อย นะรถสวยสภาพดีเลย แล้วก็ราคาเพียง 500,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นนะ ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะ นี่สำหรับสภาพขนาดนี้นะ สภาพแบบสวยกริบแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันด้วย นี่ นะ เบาะสภาพดีมากๆลูกค้าเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลย นะครับ หมูใหม่กริบ นะโยงยางด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีตัวที่ชาร์จแบตด้วยนะ เป็นหัว USB นะครับ 2 จุด นะ คันนี้ลูกค้า บอกได้เลยว่า 500,000 กับอีก 5,000 บาทนะ ลูกค้าได้รถสวยสภาพดีนะครับ คัดประวัติแล้วก็คัดสภาพมาให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าได้รถสวยสภาพดีนะ แถมประวัติดีด้วยนะครับ เพราะว่าเราอะเช็คมานะ ลูกค้า นะ เช็คไม่พอมีทั้ง inspection แล้วก็เข้าสู่บริการแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าได้รถดีแน่นอนนะครับ กับคันนี้นะ 500,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8-9 พันนะครับสำหรับตัวนี้นะ ใครสนใจก็ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับโทรมาหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับ @RegentHomeCar นะครับ นี่ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ นะครับจองมาก่อนได้เลยนะลูกค้านะ มีโปรโมชั่นให้มากมายเลยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ รถมือสองสวยๆ สภาพดีครับระหว่างคัดสภาพก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง channel ของ RegentHome Car ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ